สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะ เกม การ์ตูน หลากหลายแนว มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ครับ ผ่านกลางเดือนมาแล้ว แถวบ้านผมร้อนตับแลบท้องฟ้ามีแดดจ้า บางครั้งก็ฝนตก จนมีกบมาร้องอบอบ เอ๊ะ หรือนั่นจะเป็นมังกร ถึงรูปร่างจะไม่คล้าย แต่ก็อาจจะใช่ก็ได้นะครับ ขนาดบางตัวที่เหมือนมังกรสุดๆ ยังไม่เป็นมังกรเลย เหมือนในคลิปนี้ที่พวกเรา Watchin What จะมานำเสนอความสับสนของมังกรนั่นเองนะครับ ในก่อนหน้านี้เราได้เคยทำคลิปรวมมังกรในอนิเมะเรื่องต่างๆกันมาแล้ว แต่รู้สึกว่ายังไม่จุใจเลยมาจัดแบบเต็มสูบในคลิปโปเกมอนคลิปนี้ หากท่านใดยังไม่เคยรับชม สามารถคลิกเข้าไปรับชมตรงมุมจอได้เลยครับ จะได้รู้ว่ามังกรควรจะมีรูปร่างแบบไหน อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ ว่ามีมังกรบางตัวที่ดูจากรูปร่างแล้วไม่น่าจะเป็นมังกรได้เลย แต่บางตัวนั้นรูปร่างคล้ายมังกรมากๆ แต่ก็ดันไม่ใช่มังกรซะงั้น เราจึงมาชวนให้ทุกคนมาร่วมงงไปด้วยกันนะครับ และถ้าไม่อยากงงอยู่คนเดียว กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้มาร่วมงงด้วยเลยครับ จะได้คุยกันไม่รู้เรื่อง ถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดไปต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว ก็จัดไปครับ โดยตัวแรกของวันนี้ที่เป็นประเด็นร้อนแรง เมื่อพูดถึงหัวข้อนี้หน้าเจ้านี่ก็จะลอยมาทันที ชาริซาร์ดชื่อญี่ปุ่นลิซาดอน โปเกมอนเปลวเพลิงประเภทไฟ บิน เมื่อเทียบกับแอปพลิน ชื่อญี่ปุ่นคาจิชู โปเกมอนแกนแอปเปิลประเภทมังกร พืช แล้วคุณคิดว่าโปเกมอนตัวไหนมันเหมือนมังกรมากกว่ากันล่ะครับ ตัวแรกลิซาดอน ลำตัวสีส้มหน้าท้องสีครีม มีปีกส้มด้านในเขียวคราม คอยาวหัวมีเขา มีเขี้ยวเล็บแหลมคม มีหางยาวปลายหางติดไฟ ไม่ว่าดูมุมไหนเจ้าลิซาดอนก็คล้ายมังกรเอามากๆ ส่วนอีกตัวคาจิชู เป็นแอปเปิลแดงใบเขียว และเหมือนมีหนอนอยู่ด้านใน มีหางโผล่แถวนี้แหละครับ โดยที่ลิซาดอนสามารถเรียนรู้ท่าโจมตีประเภทมังกรได้จากการเพิ่มระดับ สอง ท่า และยังเรียนรู้เพิ่มได้อีก สี่ถึงห้า ท่าด้วยกัน แต่เจ้าคาจิชูไม่มีท่าประเภทมังกรเลย แต่ก็สามารถเรียนรู้เพิ่มได้หนึ่งท่าถ้วน ถึงแม้ว่าจะมีร่างพัฒนา สอง แบบด้วยกันคือแอปปลิวโปเกมอนเปลือกแอปเปิลประเภทพืชมังกร และทารุเปิลโปเกมอนน้ำแอปเปิลประเภทพืชมังกร ถ้าเป็นแอปปลิวก็จะมีท่าประเภทมังกรเยอะหน่อย อาจจะดูตัวเล็กแต่ก็ยังพอคล้ายมังกรอยู่บ้าง ส่วนทารุเปิลจะมองว่าเป็นเต่าแอปเปิลได้ไหมครับ ถึงจะมีปากที่คล้ายมังกรอยู่นิดๆก็ตาม กลับมาที่ลิซาดอน เป็นร่างที่พัฒนามาจากลิซาโดโปเกมอนเปลวเพลิงประเภทไฟ และร่างแรกฮิโตคาเงะโปเกมอนกิ้งก่าประเภทไฟ ซึ่งทั้งสามร่างนี้ถึงจะดูคล้ายมังกรทุกร่าง แต่ก็ไม่ใช่ประเภทมังกรเลยสักตัว ถึงแม้ว่าลิซาดอนจะมีร่างเมกา เอ็กซ์ ที่เป็นประเภทมังกร แต่นั่นก็แค่ชั่วคราว ร่างปกติของมันก็ยังไม่ใช่ประเภทมังกรอยู่ดี ไปต่อกันเลยครับนอยแบทชื่อญี่ปุ่นออนแบทโปเกมอนคลื่นเสียงประเภทมังกรบิน ลักษณะก็เป็นค้างคาวหูใหญ่ตัวม่วงตาเหลือง ก็รูปร่างที่เป็นค้างคาวแบบนี้ มันเหมือนมังกรตรงไหนล่ะครับ ถึงแม้ว่าพอพัฒนาร่างไปเป็นออนเบิร์นโปเกมอนคลื่นเสียงประเภทมังกรบินแล้วทำให้ดูเหมือนมังกรขึ้นมาบ้างก็ตาม แต่ร่างแรกนี้ไม่ว่ามองมุมไหนยังไงก็ไม่ใช่มังกร เมื่อเทียบกับเจ้าซาลาเซลหรือเอนนิลโปเกมอนกิ้งก่าพิษประเภทไฟพิษพัฒนาร่างมาจากยาโทโมริโปเกมอนกิ้งก่าพิษประเภทไฟพิษเช่นเดียวกัน และต้องเป็นยาโทโมริเพศเมียเท่านั้น ถึงจะพัฒนาร่างมาเป็นเอนนิวได้ ทั้งร่างแรกและร่างสองก็แน่นอนละครับ มันคือกิ้งก่า ซึ่งกิ้งก่าก็เป็นสายพันธุ์ที่เป็นต้นแบบในการนำมาดีไซน์ใหม่ให้เป็นมังกรในการ์ตูนหลายๆเรื่องด้วยกัน แต่ในโปเกมอนอะไรก็เกิดขึ้นได้กับโปเกมอนประเภทมังกร เจ้าเอนนิวและยาโทโมริที่มีรูปร่างพอจะเป็นประเภทมังกร สามารถเรียนรู้ท่าประเภทมังกรได้ประมาณ สี่ถึงห้า ท่า พอๆกับเจ้าออนแบทแต่ก็ยังไม่ใช่ประเภทมังกรอยู่ดี กลับกลายเป็นออนแบทที่เป็นค้างคาวแต่ได้เป็นมังกรเฉย ตัวก่อนหน้านี้แอปเปิลยังเป็นมังกรได้เลย แล้วทำไมค้างคาวจะเป็นมังกรมั่งไม่ได้ ถึงรูปร่างจะไม่ให้ก็ตาม ขนาดแกะไฟฟ้าอย่างเจ้าเมกาแอมฟารอสหรือเมกาเดนริลโปเกมอนแสงไฟประเภทมังกรไฟฟ้าก็ยังเป็นประเภทมังกรได้ ทั้งที่ร่างปกติของเดนริลเป็นประเภทไฟฟ้า หรือร่างสองโมโคโคโปเกมอนขนปุยประเภทไฟฟ้า และร่างแรกเมรีฟโปเกมอนขนปุยประเภทไฟฟ้า ต่างก็ยังไม่ใช่ประเภทมังกรทั้งนั้น แต่พอมาใน gen ที่ หก ที่มีระบบเมกาเพิ่มเข้ามา รูปร่างจะเปลี่ยนไปจากร่างปกตินิดหน่อย คือจะมีขนปุยยาวบนหัวและหาง คริสตัลแดงบนหัวจะใหญ่ขึ้น และที่หางจากหนึ่งก็จะเพิ่มจำนวนขึ้น เท่านี้แหละครับ ดันเป็นประเภทมังกรซะงั้น และถ้าประเภทมังกรที่เรียนรู้ได้นั่นก็คือ Dragon Pulse ท่าเดียวจบ ถ้าเทียบกับ Serperior หรือจาโรดาโปเกมอนสูงสักประเภทพืชที่เรียนรู้ท่าประเภทมังกรได้ถึง สี่ ท่า และรูปร่างของมันจะคล้ายงูลำตัวยาวสีเขียวดูสง่า และน่าจะเป็นมังกรมากกว่าเจ้าเมกาเดนริลเยอะ ถึงแม้ว่าร่างแรกสึตาจะโปเกมอนงูหญ้าประเภทพืช และร่างสองจาโนวีโปเกมอนงูหญ้าประเภทพืช จะดูไม่ค่อยคล้ายมังกรสักเท่าไร แต่อย่างน้อยก็น่าจะคล้ายมังกรมากกว่าเจ้าแกะทั้งสามร่างแหละครับ เกือบลืมไปเลยนะครับว่าคลิปที่แล้วได้มีเกมทายเงาให้เล่นกันเอาไว้ คนตอบถูกเยอะมากครับ และมีคนตอบความเกี่ยวข้องกับคลิปถูกด้วย ท่านใดที่ไม่ได้แคปมาต้องขอโทษจริงๆนะครับ มารอทายใหม่กันในคลิปนี้นะครับผม ไปต่อกันที่เจ้าวิบบลาวาโปเกมอนสั่นสะเทือนประเภทมังกร ดิน ลักษณะของเจ้านี่ก็เหมือนกับแมลงช้างปีกใสตัวสีครีมปีกสีเขียวตาเขียว ซึ่งมันควรจะต้องเป็นประเภทแมลงซะมากกว่า อย่างเจ้าร่างหนึ่งนักฆ่าโปเกมอนตัวอ่อนแมลงช้างประเภทดิน ก็สมแล้วกับประเภทดิน ถึงจะไม่มีประเภทแมลงด้วยก็ตาม หรือร่างสุดท้ายฟลายกอนโปเกมอนภูตประเภทมังกรดิน และร่างนี้ใส่ท่าประเภทมังกรได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ท่า และรูปร่างค่อยสมเป็นมังกรขึ้นมาหน่อย ถึงจะเห็นว่ามันมีปีกแต่มันก็ไม่ใช่ประเภทบินนะครับ แต่เจ้าร่างสองวิบลาวานี่สิเป็นมังกรได้ยังไง ซึ่งเจ้าเข้แว่นดำครุกโคไดหรือวารูเวลโปเกมอนข่มขู่ประเภทดิน มืดยังน่าจะเป็นประเภทมังกรมากกว่าเจ้าวิบลาวาเลย เพราะเท่าที่ผมเคยเห็นมังกรจากการ์ตูนเรื่องต่างๆมา ก็จะมีต้นแบบในการดีไซน์มาจากพวกงูจระเข้กิ้งก่าอะไรพวกนี้ ทั้งร่างแรกเมกุโรโกะโปเกมอนจระเข้ทรายประเภทดิน มืด และร่างสองวารุวิลโปเกมอนจระเข้ทรายประเภทดิน มืด ต่างก็น่าจะเป็นประเภทมังกรซะมากกว่า หรือจะต้องให้เติมปีกถึงจะเป็นประเภทมังกรกันนะ เพราะเจ้าอัลทาเรียหรือทิวทาริสโปเกมอนฮัมเพลงประเภทมังกร บิน เจ้านี่มีปีก แค่นี้แหละครับได้เป็นประเภทมังกรซะแล้ว ซึ่งดูแล้วมันควรจะเป็นประเภทปกติบินแบบเจ้าร่างแรกทิวโชโปเกมอนนกปุยฝ้ายซะมากกว่า หรือไม่ก็ให้เป็นประเภท fairy บินไปเลย แบบร่างเมกาคือเมกาทิวทาริสประเภทมังกร fairy ก็น่าจะเป็นประเภทบิน fairy ซะมากกว่านะครับ น่าจะเป็นเพราะปีกแน่ๆทำให้ได้เป็นประเภทมังกรไปเลย เพราะเจ้ามิโลติกหรือมิโลคาลอสโปเกมอนเจ้าเสน่ห์ประเภทน้ำดูแล้วยังไงก็ต้องเป็นมังกรน้ำชัดๆแต่ดันได้เป็นแค่ประเภทน้ำซะงั้น ถึงแม้ว่าท่าประเภทมังกรที่เรียนรู้ได้ก็จะพอๆกันประมาณ หกถึงแปด ท่า แต่ยังไงซะรูปร่างของมิโลคาลอสที่มีลำตัวยาวที่เป็นเสน่ห์ดูสง่าก็น่าจะเป็นมังกรซะมากกว่าเจ้าทิวทาริสแน่ๆ ถึงแม้ว่าร่างแรกของเจ้ามิโลคาลอสก็คือฮินบัสโปเกมอนปลาประเภทน้ำอันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับ แต่ถ้าจะมองว่าต้องมีปีกถึงได้เป็นมังกร แล้วเจ้าแอโรแดกทิลหรือเพทราโปเกมอนฟอสซิลประเภทหิน บินละครับปีกก็มี แต่ไม่ได้เป็นประเภทมังกรเฉย ซึ่งรูปร่างของเจ้านี่ไม่ว่ามองมุมไหน เขี้ยวเล็บเขาหางขาปีกก็ไม่มีส่วนไหนที่จะไม่เป็นมังกรเลย เรียกได้ว่าคล้ายมังกรสุดๆเลยครับ ใครเห็นก็ต้องบอกว่าเป็นมังกร แต่ดันไม่ใช่มังกรเฉย ขนาดมีร่างเมกาสุดเท่เพิ่มเข้ามา ก็ยังไม่ใช่ประเภทมังกรอีก แต่เจ้าต้นมะพร้าวอโลลาเอ็กซิคิวเตอร์หรืออโลลานัชชีโปเกมอนมะพร้าวประเภทพืชมังกร ดันเป็นมังกรซะงั้นทั้งที่ปีกก็ไม่มี เขี้ยวก็ไม่คม หางก็ไม่ยาว เล็บเท้ายังสั้นอีก หรือเพราะว่ามันคอยาวกันแน่นะครับ ถึงได้เป็นมังกร แต่เอ๊ะก็มีตัวที่คอยาว หรือจะเรียกว่าลำตัวยาว แต่ไม่ใช่มังกรอยู่นะครับ นั่นก็คือเกียราดอส โปเกมอนเหี้ยมโหดประเภทน้ำ บิน นั่นแหละครับ เจ้าเกียราดอส มีลำตัวยาว เขี้ยวแหลมคม สายตาที่ดุดัน ถึงจะไม่มีปีกแต่ก็ยังบินได้ แต่ดันไม่ใช่ประเภทมังกรซะงั้น ถึงแม้ว่ามันจะมีร่างเมกาที่มีปีกและลายแดงดำเพิ่มเข้ามา แต่ก็เปลี่ยนจากประเภทน้ำบินไปเป็นประเภทน้ำมืดแทน หรือจะเป็นร่างแรกอย่างเจ้าคอยคิง โปเกมอนปลาประเภทน้ำ ซึ่งตัวนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจคู่กับเจ้าฮินบัสไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างไหนเจ้าเกียราดอสก็ยังไม่ใช่มังกรอยู่ดี แต่มีตัวที่ไม่ต้องเมกาไม่ต้องร่างสองหรือร่างสามแต่ก็ยังได้เป็นมังกรนั่นก็คือกูมี่หรือนูเมราโปเกมอนลำตัวนิ่มประเภทมังกร ซึ่งเจ้านี่ดูยังไงก็เป็นของเหลวคล้ายกับเมตามอนชัดๆควรจะเป็นประเภทปกติหรือไม่ก็ประเภทน้ำเพราะถ้าประเภทน้ำที่เรียนรู้ได้มีเพียบต่อให้พัฒนามาเป็นร่างสองนูเมลโปเกมอนลำตัวนิ่มประเภทมังกรก็ยังคล้ายร่างแรกอยู่ดี และได้การพัฒนาไปเป็นร่างสามอย่างเจ้านูเมลกอนโปเกมอนมังกรประเภทมังกรยังต้องอยู่ท่ามกลางฝนตกอีกมันควรจะเป็นประเภทน้ำซะมากกว่านะครับแต่ก็นั่นแหละครับร่างสองกับร่างสามก็มีความคล้ายมังกรอยู่นิดนึงแต่เจ้าร่างหนึ่งนูเมล่านี่สิครับเอาอะไรส่วนไหนไปเป็นมังกรกันล่ะครับเนี่ยผมนี่งงไปหมดและตัวสุดท้ายแถมให้ครับฟูเอโคโกหรือโฮเกตะโปเกมอนจระเข้ไฟประเภทไฟ starter ไฟตัวใหม่แห่ง gen ที่เก้าเพิ่งออกมาร่างเดียวเป็นประเภทไฟอย่างเดียวเท่านั้นลักษณะของเจ้านี่ก็ดูจะเป็นจระเข้หรือไดโนเสาร์หรืออาจจะมังกรก็ได้หมดร่างพัฒนาร่างต่อไปของมันก็อาจจะมีประเภทมังกรเพิ่มเข้ามาก็ได้นะครับหรือคุณคิดว่ามันจะเป็นแบบไหนประเภทอะไรก็พิมพ์พูดคุยกันได้นะครับผมจบแล้วครับกับความสับสนของมังกรในโปเกมอนใครคิดเห็นยังไงหรือน่าจะมีตัวไหนนอกจากนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับและเช่นเคยเรามีเกมมาให้เล่นกันอีกแล้วครับด้วยคำใบ้ทั้งสามข้อนี้พอจะนึกออกไหมครับว่ามันคือตัวอะไรและมันจะปรากฏในคลิปโปเกมอนคลิปหน้าลองทายกันดูครับว่าคลิปโปเกมอนคลิปหน้านั้นจะเกี่ยวกับอะไรและถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้มางงไปด้วยกันนะครับหากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี